จ้า พ้อกันแล้วจ้า กับช่องสาวฮวยบ้านนา มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเฮานี่ล่ะจ้า มาเล็มมันแซงจ้า กับแม่คือเก่า
สวัสดีจ้า
แม่ลาวลองก่นเบิ่งจ้ะ เริ่มเห็นติ่งแล้วแม่นบ่แม่
เห็นติ่ง เห็นเงาแล้วค่ะ ตัดไม่ไหว
ดินแก่นแล้ว บัดนี้เข้าหน้าแล้งแล้ว ก่นยาก อันนี้ล่ะพาพี่น้องเฮามาหาเล็มเบิ่งจ้ะ ช่วงนี้หน้าแล้งก็บ่มีแนวหาเนาะแม่
หัวน้อยๆ
อ๋อ สมดินฮัดอีหลี
หัว นี่ โอ้
เอ้า
หัวใหญ่ก็ว่าซั่น มันไม่เฮ็ดฟื้นขึ้นมาเนี่ย นี่
เบิ่งติ่งนี่
นี่
ห้าหัว
ฟื้นไหมเนาะ
ห้าหัว นี่ ติ่งเดียว <laughs> น้ำท่วมเพิ่นเด้อจ้า โอ้ บางนี่นะ เพิ่นบ่ทันมีหัว
น้ำท่วม น้ำท่วม
น้ำหัวตะบก
นี่
งามอยู่
ขนาดเงาดิ หัวซ้ำ
หัวงามขาวดีเนาะ
อันนั้นก็ นี่
เป็นพันธุ์หัวยาวตัวนี้
โอ้ เสียดายเด้เนาะ
พันธุ์หัวยาวเนาะแม่ หัวยาวๆ
น้ำท่วมซื่อๆเด้ จังค่อยอันนั้น อันนี้หัวเก่า อันนี้หัวใหม่ พู้นน่ะ
โอ้ เงาเนี่ย
เอาไปปลูก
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 สะออนพี่น้อง เบิ่งเงานี่ <laughs> สิเอาไปปลูกเด้อจ้า ไปเฮ็ดหน่อเฮ็ดแนว
เอ้ย
จ้ะ พู้นน่ะ ติ่งเพิ่นลงไปอะ แต่ว่าน้ำเพิ่นท่วม หัวเพิ่นบ่ใหญ่เนาะแม่ เพิ่นท่วมแต่ทีแรก ถ้าแม่นเพิ่นมีหัวแล้วค่อยมาท่วม
โอ้ น้ำท่วมเยอะ แต่เดือนนี้แหละ
มันเป็นห้วยเด้อจ้า หม่องนี้ น้ำบกแล้วก็เลยพาแม่มาส่องเบิ่งซั่น เพิ่นใหญ่ยังบ่ทันเนาะแม่ หัวแต่ฟื้น
มันจะขึ้นหัว
ป๊าด เบิ่งดู ติ่งน่ะ
กักซากอยู่ติ
กักซากอยู่ ถ้าแม่นหัวใหญ่ได้เป็นกะต่าจ้ะ สะออนนี่ ติ่งเพิ่นแต่ติ่งใหญ่ๆ แต่ว่าหัวเพิ่น
กะซ่านึงเนาะ
แต่ฟื้น หันอยู่แถวโคกก็บ่ยังดอกจ้ะพี่น้อง เพิ่นไปก่นเบิด อันนี้มันเป็นห้วยเนาะ น้ำท่วมเพิ่นเลยก่นบ่ได้
นี่ไง มันก็เป็นอีหลีอะ น้ำท่วม เสียดายเด้
เฮาฝังไว้ให้ก่นปีหน้า ปีหน้ามันค่อยมี
กะซ่าเนาะ กะซ่า รอดน่ะ เด้ รอดนี่เติบ
<laughs>
เอาไว้ก่อน
ฝังเหง้าเพิ่นไว้เถอะ ไว้ให้เพิ่นเกิดปีหน้า
สิบ่ได้ดับแนวอีก
สิดับแนวก่อน
หลายเลย พออีกบ่นั่น
สะออนติ่งเพิ่น
ได้หลายแล้ว คันแม่น สอง สาม สี่ ห้า หก
<laughs>
เจ็ด
ได้ฮอด 10 บ่แม่
แปด
ได้ 10 อีหลีตัวน่ะ
เก้า 10
โอ้ ได้ 10 อีหลี
11 12 พุ้นนะ พุ้น
โอ้ ได้เป็นหอบ
เออ ให้มันหัวใหญ่นี่ได้กระต่าหนึ่งเนาะ ฝังไว้ นี่ นี่มันเริ่มแล้ว มันเริ่มเห็นแล้ว
เด้
เริ่มเห็นใกล้แล้ว จ้ะ มันใหญ่ขนาดเลย
ติ๊งป้อง
น้ำมันไม่ท่วมละ โอ้ จับมาใส่หนึ่งฮะ เนาะ หมดเลย
เห็นติ่งอยู่ มีหัวบ่แม่
มีอยู่
ติ่งเพิ่น
เด้ หัวใหญ่ๆ อึดอยากเลย เอ้ย บ่ดากเลย โอ้ อันหัว อันดาก อันก้น โอ้ หัวใหญ่อยู่ ไปนี่ละ โอ้ หัวใหญ่เลยก็บ่เห็นเนาะ สีเดียวกัน สีเดียวกันดินๆ เลย ไปเรื่อยๆ หัวใหญ่เลยเนาะ
หัวใหญ่จ้ะ
หัวน้อยเขาว่า
หัวน้อยแท้ คืออยู่โน้นอยู่
เนาะ เยอะก็หลายหลายดิ เยอะหน่อยๆ ดิ มันผ่านหัวใหญ่สุดๆ เลย โอ้โห เขาต้นไม้
หัวใหญ่แก่ได้เนาะ เอาไม้เพิ่นสิในๆ เพิ่นบ่ คนบ่ได้เด้บัด เข้าไปบ่ได้
เดี๋ยวเดียวนี่บ่ อันแค่พื้นไปใบหลายๆ อยู่ หัวใหญ่เพิ่น โอ้ย นั่นแหละ แล้วก็สับ สับแล้วมันบ่ได้รสนะ เอาไงเลย นี่ จริงนี่ เอาเนี่ย นี่แหละ
งามอยู่จ้ะ เนาะ ต้องได้ถางป่าใหม่เด้อแม่
ถางป่าอีกตัวนี้เนาะ ตัวนี้ มันนั่นก็ขึ้นเลย
ไปพรานศักดิ์ปลูก ถ้าว่าเพิ่นมีฮาก <laughs> พรานศักดิ์เพิ่นกำลังปลูกเด้อจ้ะ จุบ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  <laughs> สมพาพี่น้องมาเล็มอีหลีนะมื้อนี้ เล็มหัวน้อยๆ จะเกาะจะแกะ
เออ เป็นหัวเก่าน่ะ
หัวเก่าเบิดน่ะ <laughs> แม่ลาวหัวขวัญ <laughs> หัวมันแซง หัวเพิ่นก็ได้
มันอะไร <laughs> โอ้
โอ้
ว่ามันดินเว้ย
งามหัวนี่
ว่ามันดิน มาในนี่ หัวไปแน่มัน
เขามาฮากไม้ หัวเพิ่นงาม แต่ว่าหั่นเขาในฮากไม้
ในฮากไม้ หัวก็ไปสิตัดน้อยเขาน้อยเขา
นี่ คูโลด
ว่ามันดินดิเดี๋ยวนี้
หัวงาม สีคือดินแม่นึกว่ามันดิน <laughs> เกือบว่าเอา หัวงามอยู่
เกลียดมันกวางกินเนาะ หัวดิน
ดินทรายแดง
อันเดียวกันเลยนะ กับขี้ดิน
สีเดียวกันกับดิน
ซับจน
เป็นทรายแดง หัวเพิ่นก็เลยแดงเนาะแม่ มันบ่แม่นทรายขาว
เห็นบ่เห็นน่ะ เป็นดินบ่เด้อ โอ้ย เขาลอดเลย
บังเขาหลอกแค่แหละ งามแบบหัวนี่ หัวใหญ่สุดแล้วบ่นี่
หมดใหญ่
สวยงาม
เดี๋ยวเอาฮากไม้ออก
หัวบักใหญ่
นะ โอ้ ปอกให้พร้อม นี่เลย ใหญ่ใหญ่ โอ๊ย หมด หมดตอดข้าง <laughs> หัวเก่าตึง
หัวเก่าบ่
เดี๋ยว เดี๋ยว โบออกมาเนาะ บ่เห็นหยัง นี่ไง เจ้า หัวเจ้าแดงจึ่งครึ่ง บ่ฮะ
กำมัน
มันจะมี ปึ๊บปึ๊บ อัน นี่ไง
ตัวหัวใหญ่ๆ
มันบ่ไกลหาใหญ่กว่านี้ ตัวนี้ คนสิหมดบ่เห็นหง นี่คือดินบ่ซั่น
สีคือขี้ดินแม่ เราบ่เห็นหุง เป็นดินทรายแดงเนาะแม่ หัวนี่งามบ่เนี่ย
หัวหนึ่ง บ่มันก็คักแต่มันดินโลด หัวก็บ่
ไม่ละ มันสีอันนั้นสิ
สีดินเลย
สีคือขี้ดินคักแน่
เป็นดินเลย <laughs> ซ้ำว่าขี้ดิน กินน่ะแซ่บอยู่จ้ะ หัวงามอยู่แต่ว่าสีดิน สี เอาไปอยู่ห้างไม้ก็บ่ใหญ่ หมดเท่านั้น
เบิ่งผลงานเฮา ได้หลายอยู่เด้อจ้ะ แต่ว่าเพิ่นหัวบ่งามเนาะแม่ เหง้านี่เพิ่นเป็นหัวน้อย ก็สมว่าได้หลายอยู่ สมที่เฮามาเล็มหา
หาอีกก่อน
จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสาวฮวยบ้านนาด้วยเด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า